โยโซภาควาอารานังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอารานั้นดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากาโตเยนาภาคาวาตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปติปันโนยัสสะภาคาวาโตสาวกะสังโฆ พระสงฆ์สาวกของรพระผู้มีพระภาคเจ้าพาระองค์ใดปฏิบัดดติดีแล้วตามมายังพระขวันตั้งสาธรรมมังสะสังขังอิเมหิสการรหิยาธารังอโรปิเตหิอาพิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระทรงด้วยเครื่องสก,การะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนพันเตภกขวาวสุจิรปรินิพุโตปีข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม่ปรินิพานาน,านแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปาจิมาชันตาอนุกรรมปามานาซาทรงมีพระหาทัไทยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการะทุกขตาปันาการภูเตปติคันหาตุขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสัก,การะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อมหากังที่คารตังหิตายะสุขายาเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาละนาน